ครับสวัสดีพี่น้อง FC นะครับมื้อนี้เป็นมื้อวันจันทร์เนาะครับเนาะพี่น้อง FC <coughs> ครับวันหวยลาวพัฒนาออกนะครับ ครับมื้อนี้นะครับแอดก็อยู่หน้าบ้านสวนคือเก่านะครับพี่น้อง FC ครับฝนตกคักเมื่อคืนนะครับ น้ำป่าเริ่มไหลหลากมาอีกแล้วนะครับพี่น้อง FC ครับบรรยากาศมืดครึ้มจักหน่อยนะครับเพราะว่าบ่มีแสงแดดนะครับเอาพี่น้องเฮาชมบรรยากาศนะครับ ครับมื้อนี้แอดจะมาลงแนวทางนะครับ ลาวพัฒนานะครับ อ.เวียงจันทน์นะครับ ผลงานรอบที่แล้วนะครับเสียดายลงให้พี่น้องเฮาอยู่นะครับ เข้านะครับสายวิ่งสายรูดมีผู้โชคผู้หมันอยู่คือเก่านะครับ เพราะว่าพี่น้อง FC ที่โทรมาเอานะครับ ตัวเลขแนวทางนำแอดเพราะว่ารอบที่แล้วบ่ได้ลงบ่ได้อัดคลิป YouTube นะครับพี่น้อง FC เพราะว่าแอดค่ายากงานนะครับ ครับติดธุระแล้วก็ครับรอบนี้นะครับพี่น้อง FC สำหรับสายวิ่งสายรูดนะครับมาคือเก่าครับท่านอาจารย์ อ.เวียงจันทน์นะครับเพิ่นบอกว่าเนาะครับรอบนี้ก็สิมาคือเก่านะครับ ตัวเลขแนวทางของเพิ่นเพิ่นว่างให้แค่2ตัวนะครับ ครับจับคู่นะครับบ่ได้จับคู่ให้ได้อพี่น้อง FC ครับแต่ว่างวดนี้นะครับพี่น้อง FC มีเป็นเลขสไนมาอยู่นะครับเพิ่นเกินไว้นะครับก็เข้านะครับพี่น้อง FC แต่เสียดดีเสียแอบเอามาลงคือเก่านะครับแอบมาลงให้พี่น้องเฮาคือเก่านะครับมีเลข3ตัวแถมมาพร้อมครับพี่น้องที่ให้พี่น้องเฮาวิ่นกันเอานะครับอยู่ในชุดที่แอบจะลงนะครับเนาะครับ <coughs> ตัวเลขแนวทางรอบนี้นะครับพี่น้อง FC เอาเฮาเดาใจลาวพัฒนาไปนำกันนะครับพี่น้อง FC ครับเพราะว่ารอบนี้เนาะครับเนาะมาแปลกนะครับแล้วก็บ่หนีไกลกันนะครับกับเลขชุดที่ผ่านมานะครับพี่น้อง FC เอาสิมาตัวใดเนาะครับเนาะเดี๋ยวแอดจะพาพี่น้องเฮานะครับมาเบิ่งมาชมไปนำกันนะครับเอาบ่ติดบ่คัดจักหน่อยนะครับพี่น้อง FC <coughs> ครับเพราะว่าเสี้ยนอดีกะเป็นหวัดนะครับแพ้อากาศจักหน่อยนะครับถ้าฝนตกยามใดแพ้อากาศทุกเทื่อนะครับ ครับภูมิต้านทานบ่ดีหรือว่าจังใดก็บ่รู้เนาะครับเนาะแต่ว่าคันฝนตกยามใดแพ้อากาศนะครับจะเป็นหวัดทันทีนะครับแต่บ่กินยาเด้พี่น้องซี่แอดบ่กินยานะครับ <laughs> บ่เป็นคนมักกินยาปล่อยให้หายให้เซาไปเองโดยธรรมชาติแล้วก็กินแต่น้ำอุ่นนะครับน้ำอุ่นน้ำสมุนไพรนะครับอ่ะรอบนี้นะครับพี่น้องซี่มาเบิ่งมาชมไปนำกันเนาะกับสายวิ่งสายรูดนะครับลาวพัฒนานะครับรับเฉพาะวงในอ.เวียงจันทน์นะครับพี่น้องซี่ เอาเบิ้งชมบรรยากาศป่าเห็ดของแอดนะครับเนาะ ลงเสือเห็ดแล้วเด้อพี่น้องซี่ ครับ ครับอยู่ด้าน สายป่าทั้งหัวหน้าเนาะครับเนาะ ครับที่มันออกเดี๋ยวนี้ก็คือเห็ดเพาะครับพี่น้องซี่เห็ดเพาะนะครับ ครับเห็ดละโงกยังพันออกเด้อพี่น้องซี่ครับ เดี๋ยวมันออกเดี๋ยวแอดจะถ่ายทำให้พี่น้องเขาเบิ้งนะครับ อ่ะมาเบิ้งตัวเลขแนวทางนำกันครับพี่น้องซี่ ลาวพัฒนา ครับเฉพาะวงในนะครับสายวิ่งสายรูดเท่านั้นนะครับ เอาแอดจะแอบจับคู่ให้พี่น้องเข้าอยู่เด้อพี่น้องซี่เพราะว่า ท่านอาจารย์บอกว่า หรือว่าเขาจะฝืนเพิ่นบ่นะครับพี่น้องซี่เอา แอบเบิ้ง แอบจับคู่ให้พี่น้องเข้า จักคู่หนึ่งเนาะพี่น้องซี่เนาะกับเลข3ตัวนะครับ เอานี่คือที่ทำงานของแอดนะครับพี่น้องซี่ ครับที่ทำงานนะครับ อยู่หน้าบันสวนคือเก่านะครับพี่น้องซี่ ครับบรรยากาศร่มรื่นดีอากาศบริสุทธิ์ดีครับพี่น้องซี่มื้อนี้นะครับเนาะ เอามาเริ่มต่อกันเลยนะครับพี่น้องซี่ เอาเบิ่งอยู่ในโทรศัพท์ก่อนพี่น้องซี่ ดูในไลน์ก่อนครับ พี่น้อง FC ครับมันสิมาตัวเก่าอยู่บ่เลขนะครับเนาะ มาเบิ่งมาชมนะครับ วันจันทร์นะครับพี่น้องซี่ก็คือมื้อนี้นะครับ ที่24 มิยอ 2024ครับพี่น้องสนใจเข้ากลุ่มนะครับแอดไลน์เข้ามานะครับ0935705677นะครับ ครับมีแนวทางฮานอย หุ้นทั่วโลกนะครับเนาะ แต่แอดให้น้องชายเป็นคนลงนะครับก็คือบ่าวแหลมนะครับ ส่วนเซียนนาดีก็จะติวเข้มอยู่กับหวยลาวพัฒนานะครับพี่น้องซี่ ครับลอกสูตรลอก ออกตามของท่านอาจารย์นะครับเนาะมาแน่นอนแต่แอดบ่ได้การันตีได้อพี่น้อง FC ครับเพียงนำเสนอให้พี่น้องเฮาเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ ครับพี่น้อง FC ครับมาแน่นอนนะครับ สายวิ่งสายรูดนะครับไม่ควรพลาดเนาะครับเนาะ ตัวนี้ใหญ่เลยนะครับพี่น้อง FC ครับมา0กับ6นะครับพี่น้องซี่โอ้เปื่อนเลยมือแอดนะครับเติมน้ำยา อันนี้ไหมนะครับ <coughs> ครับมาแน่นอน0กับ6นะครับพี่น้องซี่ สิมาตัวเก่าอยู่บ่พี่น้องนะครับแอดกะ หวยลาวพัฒนา เดาใจยากนำนะครับพี่น้องซี่ พี่น้องเขาก็ตามบ่ทันแอดก็ตามบ่ทันคือกันนะครับ เพราะว่าหลุดมาแล้ว2งวดนะครับของแอดแล้วก็ ของท่านอาจารย์นะครับก็เข้านะครับงวดที่ผ่านมาบ่ได้ลง บ่ได้อัดคลิปลงให้พี่น้องเฮานะครับ ค่าติดธุระอยู่เนาะพี่น้องซี่ครับรอบนี้มีเวลา เอามาลงเลยนะครับพี่น้องซี่จัดให้พี่น้องเฮาเราก็มา แต่เช้าพร้อมนะครับพี่น้องซี่มื้อนี้นะครับบ่เคยเห็นท่านอาจารย์ส่งมาให้ ตั้งแต่เช้าปานนี้นะครับ ที่จริงนะครับแอดว่าจะยังพันลงดอกยานพี่น้องเฮา บ่เห็นนะครับแต่ว่า ปกติแล้วเพิ่นจะส่งมาเวลา 17 นาฬิกานะครับ เพิ่นจะส่งมาเวลา 17 นาฬิกามื้อนี้แอดก็เลยมาลง ให้พี่น้องเฮา เอา สิเข้าสิหลุดนั่นครับพี่น้องเฮาก็เบิ่งไว้เป็นแนวทางนะครับพี่น้องซี่เพราะว่า มาแต่เช้าเสียเหลือเกินนะครับรอบนี้เพราะว่าเพิ่นบอกว่าเพิ่นติดธุระคือกันนะครับเนาะเพราะเพิ่นสิส่งมาให้ <coughs> ครับเพิ่นติดงานประชุมของเพิ่นนะครับพี่น้อง FC ครับเพิ่นมีงานสำคัญของเพิ่นนะครับ อ่ะพี่น้อง FC อย่าพึ่งเด้อนะครับรอลุ้นกันอีกนะครับยังแอดสิลอยจับให้พี่น้องเฮานำนะครับ เลข3ตัวนะครับพี่น้อง FC ใจเย็นๆนะครับ ใจเย็นๆเด้อพี่น้อง FC เด้อนะครับ ใจเย็นๆนะครับ เอาสิลอยจับคู่นะครับเพราะว่าเพิ่น ส่งสูตรเลขจับคู่มาให้เซียนนาดีนำอยู่นะครับพี่น้อง FC เอาฟันเน้นๆนะครับ ครับเลข3ตัวนะครับพี่น้อง FC เลข3ตัวนะครับ เอาพี่น้อง FC ครับมาแล้วนะครับเด้อ เอาอย่าบอกไลน์นะครับเนาะ เอาทางการเล่าสิได้ยินเห็นตัวเลขเฮานะครับพี่น้อง FC เอาที่แอดอยากลงนะครับเนาะ อดใจบ่ไหวแล้วนะครับเพราะว่าอยากให้พี่น้องเฮานะครับ โชคมันไปนำกันเด้อนะครับพี่น้อง FC ครับพี่น้องเฮาแคปหน้าจอไว้ครับด่วนๆนะครับ ด่วนมาไวนะครับมาไวยิ่งกว่าที่คิดนะครับเนาะ เอาใส่โลโก้ของท่านอาจารย์ไว้ก่อนนะครับ สีแดงไว้เลยนะครับ หากพี่น้องสนใจแนวทางเด็ดๆนะครับเข้ามาในกลุ่มเท่านั้นนะครับเนาะจงค่อยสิเห็น ตัวเลขตัวเน้นตัวเจาะนะครับของแอดนะครับพี่น้องที่0935705677นะครับเบอร์ ไล่นะครับเด้อกดหาทางเบอร์ก็ได้นะครับเนาะพี่น้องที่ เอาก็ขอให้พี่น้องเฮาโชคมันกันทุกผู้ทุกคนกับลาวพัฒนา รับเฉพาะวงในนะครับ <coughs> ของท่านอาจารย์อ.เวียงจันทน์นะครับ เอาสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ ครับสวัสดีพี่น้อง FC นะครับมื้อนี้เป็นมื้อวันจันทร์เนาะครับเนาะพี่น้อง FC <coughs> ครับวันหวยลาวพัฒนาออกนะครับ ครับมื้อนี้นะครับแอดก็อยู่หน้าบ้านสวนคือเก่านะครับพี่น้อง FC ครับฝนตกคักเมื่อคืนนะครับ น้ำป่าเริ่มไหลหลากมาอีกแล้วนะครับพี่น้อง FC ครับ บรรยากาศมืดครึ้มจักหน่อยนะครับเพราะว่าบ่มีแสงแดดนะครับ เอาพี่น้องเฮาชมบรรยากาศนะครับ ครับมื้อนี้แอดจะมาลงแนวทางนะครับ ลาวพัฒนานะครับ อ.เวียงจันทน์นะครับผลงานรอบที่แล้วนะครับเสียดายลงให้พี่น้องเฮาอยู่นะครับ เข้านะครับสายวิ่งสายรูดมีผู้โชคผู้หมันอยู่คือเก่านะครับเพราะว่า พี่น้อง FC ที่โทรมาเอานะครับตัวเลขแนวทางนำแอด เพราะว่ารอบที่แล้วบ่ได้ลง บ่ได้อัดคลิป YouTube นะครับพี่น้อง FC เพราะว่า แอดค่ายากงานนะครับ ครับติดธุระ แล้วก็ ครับรอบนี้นะครับพี่น้อง FC สำหรับสายวิ่งสายรูดนะครับมาคือเก่า ครับท่านอาจารย์ อ.เวียงจันทน์นะครับเพิ่นบอกว่านะครับรอบนี้ ก็สิมาคือเก่านะครับตัวเลขแนวทางของเพิ่นเพิ่นว่างให้แค่2ตัวนะครับ ครับจับคู่นะครับบ่ได้จับคู่ให้ได้อพี่น้อง FC ครับแต่ว่างวดนี้นะครับพี่น้อง FC มี เป็นเลขสไนมาอยู่นะครับเพิ่นเกินไว้นะครับก็เข้านะครับพี่น้อง FC แต่เสียดดีเสียแอบเอามาลงคือเก่านะครับแอบมาลงให้พี่น้องเฮาคือเก่านะครับ มีเลข3ตัวแถมมาพร้อมครับพี่น้องที่ให้พี่น้องเฮาวิ่นกันเอานะครับอยู่ในชุดที่แอบจะลงนะครับเนาะ ครับ <coughs> ตัวเลขแนวทางรอบนี้นะครับพี่น้อง FC เอาเฮาเดาใจลาวพัฒนาไปนำกันนะครับพี่น้อง FC ครับเพราะว่า รอบนี้นะครับเนาะ มาแปลกนะครับแล้วก็บ่หนีไกลกันนะครับกับเลขชุดที่ผ่านมานะครับพี่น้อง FC เอาสิมาตัวใดเนาะครับเนาะเดี๋ยวแอดจะพา พี่น้องเฮานะครับมาเบิ่งมาชมไปนำกันนะครับ เอาเว้าติดเว้าขัดจักหน่อยนะครับพี่น้อง FC <coughs> ครับเพราะว่าเสี้ยนอดีกะ เป็นหวัดนะครับแพ้อากาศจักหน่อยนะครับ ถ้าฝนตกยามใดแพ้อากาศทุกเทื่อนะครับ ครับภูมิต้านทานบ่ดีหรือว่าจังใดก็บ่รู้เนาะครับเนาะ แต่ว่าคันฝนตกยามใดแพ้อากาศนะครับจะเป็นหวัด ทันทีนะครับแต่บ่กินยาเด้พี่น้องซี่แอดบ่กินยานะครับ <laughs> บ่เป็นคนมักกินยา ปล่อยให้หายให้เซา ไปเองโดยธรรมชาติแล้วก็ กินแต่น้ำอุ่นนะครับน้ำอุ่น น้ำสมุนไพรนะครับ อ่ะรอบนี้นะครับพี่น้องซี่มาเบิ่งมาชมไปนำกันเนาะ ครับ สายวิ่งสายรูดนะครับลาวพัฒนานะครับรับเฉพาะวงในอ.เวียงจันทน์นะครับพี่น้องซี่ เอาเบิ้งชมบรรยากาศป่าเห็ดของแอดนะครับเนาะ ลงเสือเห็ดแล้วเด้อพี่น้องซี่ ครับ ครับอยู่ด้าน สายป่าทั้งหัวหน้าเนาะครับเนาะ ครับที่มันออกเดี๋ยวนี้ก็คือเห็ดเพาะครับพี่น้องซี่เห็ดเพาะนะครับ ครับเห็ดละโงกยังพันออกเด้อพี่น้องซี่ครับ เดี๋ยวมันออกเดี๋ยวแอดจะถ่ายทำให้พี่น้องเขาเบิ้งนะครับ อ่ะมาเบิ้งตัวเลขแนวทางนำกันครับพี่น้องซี่ ลาวพัฒนา ครับเฉพาะวงในนะครับสายวิ่งสายรูดเท่านั้นนะครับ เอาแอดจะแอบจับคู่ให้พี่น้องเข้าอยู่เด้อพี่น้องซี่เพราะว่า ท่านอาจารย์บอกว่า หรือว่าเขาจะฝืนเพิ่นบ่นะครับพี่น้องซี่เอา แอบเบิ้ง แอบจับคู่ให้พี่น้องเข้า จักคู่หนึ่งเนาะพี่น้องซี่เนาะกับเลข3ตัวนะครับ เอานี่คือที่ทำงานของแอดนะครับพี่น้องซี่ ครับที่ทำงานนะครับ อยู่หน้าบันสวนคือเก่านะครับพี่น้องซี่ ครับบรรยากาศอากาศร่มรื่นดีอากาศบริสุทธิ์ดีครับพี่น้องซี่มื้อนี้นะครับ เอามาเริ่มต่อกันเลยนะครับพี่น้องซี่ เอาเบิ่งอยู่ในโทรศัพท์ก่อนพี่น้องซี่ ดูในไลน์ก่อนครับ อ้าวพี่น้องซี่ครับมันสิมาตัวเก่าอยู่บ่เลขนะครับเนาะ มาเบิ่งมาชมนะครับ วันจันทร์นะครับพี่น้องซี่ก็คือมื้อนี้นะครับ ที่24 มิยอ 2024ครับพี่น้องสนใจเข้ากลุ่มนะครับแอดไลน์เข้ามานะครับ0935705677นะครับ ครับมีแนวทางฮานอย หุ้นทั่วโลกนะครับเนาะ แต่แอดให้น้องชายเป็นคนลงนะครับก็คือเบ้าแหลมนะครับ ส่วนเซียนอดีก็จะติวเข้มอยู่กับหวยลาวพัฒนานะครับพี่น้องซี่ ครับลอกสูตรลอก ออกตามของท่านอาจารย์นะครับเนาะมาแน่นอนแต่แอดบ่ได้การันตีได้อพี่น้อง FC ครับเพียงนำเสนอให้พี่น้องเฮาเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ ครับพี่น้อง FC ครับมาแน่นอนนะครับ สายวิ่งสายรูดนะครับไม่ควรพลาดเนาะครับเนาะ ตัวนี้ใหญ่เลยนะครับพี่น้อง FC ครับมา0กับ6นะครับพี่น้องซี่โอ้เปื่อนเลยมือแอดนะครับเติมน้ำยา อันนี้ไหมนะครับ <coughs> ครับมาแน่นอน0กับ6นะครับพี่น้องซี่ สิมาตัวเก่าอยู่บ่พี่น้องนะครับแอดกะ หวยลาวพัฒนา เดาใจยากนำนะครับพี่น้องซี่ พี่น้องเขาก็ตามบ่ทันแอดก็ตามบ่ทันคือกันนะครับ เพราะว่าหลุดมาแล้ว2งวดนะครับของแอดแล้วก็ ของท่านอาจารย์นะครับก็เข้านะครับงวดที่ผ่านมาบ่ได้ลง บ่ได้อัดคลิปลงให้พี่น้องเฮานะครับ ค่าติดธุระอยู่เนาะพี่น้องซี่ครับรอบนี้มีเวลา เอามาลงเลยนะครับพี่น้องซี่จัดให้พี่น้องเฮาเราก็มา แต่เช้าพร้อมนะครับพี่น้องซี่มื้อนี้นะครับบ่เคยเห็นท่านอาจารย์ส่งมาให้ ตั้งแต่เช้าปานนี้นะครับ ที่จริงนะครับแอดว่าจะยังพันลงดอกยานพี่น้องเฮา บ่เห็นนะครับแต่ว่า ปกติแล้วเพิ่นจะส่งมาเวลา 17 นาฬิกานะครับ เพิ่นจะส่งมาเวลา 17 นาฬิกามื้อนี้แอดก็เลยมาลง ให้พี่น้องเฮา เอา สิเข้าสิหลุดนั่นครับพี่น้องเฮาก็เบิ่งไว้เป็นแนวทางนะครับพี่น้องซี่เพราะว่า มาแต่เช้าเสียเหลือเกินนะครับรอบนี้เพราะว่าเพิ่นบอกว่าเพิ่นติดธุระคือกันนะครับเนาะก็เพิ่นสิส่งมาให้ <coughs> ครับเพิ่นติดงานประชุมของเพิ่นนะครับ พี่น้อง FC ครับเพิ่นมีงานสำคัญของเพิ่นนะครับ อ่ะพี่น้อง FC อย่าพึ่งเด้อนะครับรอลุ้นกันอีกนะครับยังแอดจิลอยจับให้พี่น้องเฮานำนะครับ เลข3ตัวนะครับ พี่น้อง FC ใจเย็นๆนะครับ ใจเย็นๆเด้อพี่น้อง FC เด้อนะครับ ใจเย็นๆนะครับ เอาสิลอยจับคู่นะครับ เพราะว่าเพิ่นส่งสูตรเลขจับคู่มาให้เซียนนาดีนำอยู่นะครับ พี่น้อง FC เอาฟันเน้นๆนะครับ ครับเลข3ตัวนะครับ พี่น้อง FC เลข3ตัวนะครับ เอาพี่น้อง FC ครับมาแล้วนะครับเด้อ เอาอย่าบอกไลน์นะครับเนาะ เอาทางการเล่าสิได้ยินเห็นตัวเลขเฮานะครับ พี่น้อง FC เอาที่แอดอยากลงนะครับเนาะ อดใจบ่ไหวแล้วนะครับ เพราะว่าอยากให้พี่น้องเฮานะครับ โชคมันไปนำกันเด้อนะครับ พี่น้อง FC ครับพี่น้องเฮาแคปหน้าจอไว้ครับด่วนๆนะครับ ด่วนมาไวนะครับ มาไวยิ่งกว่าที่คิดนะครับเนาะ เอาใส่โลโก้ของท่านอาจารย์ไว้ก่อนนะครับ สีแดงไว้เลยนะครับ หากพี่น้องสนใจแนวทางเด็ดๆนะครับเข้ามาในกลุ่มเท่านั้นนะครับเนาะจงค่อยสิเห็น ตัวเลขตัวเน้นตัวเจาะนะครับของแอดนะครับพี่น้องซี่0935705677นะครับเบอร์ ไล่เด้อครับเด้อกดหาทางเบอร์ก็ได้นะครับเนาะพี่น้องซี่ เอาก็ขอให้พี่น้องเฮาโชคมันกันทุกผู้ทุกคนกับลาวพัฒนา รับเฉพาะวงในนะครับ <coughs> ของท่านอาจารย์อเวียงจันทน์นะครับ เอาสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ